สวัสดีเจ้า มาปะกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้า เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมาก่อนนะเจ้า แต่ว่านี่ที่ภาคเหนือของเฮามีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง และมีฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่เจ้า โดยปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ หน่วยวิจัยขุนห้วยแห้ง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่เจ้า สำหรับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส โดยมีรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ สามสิบหกจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางเจ้า เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า ที่ภาคเหนือของเฮามีอากาศเย็นถึงหนาว โดยมีรายงานอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบวัดได้ สิบเจ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ที่กลุ่มงานเกษตรเจียงไฮ้ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงไฮ้เจ้า สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยมีรายงานอุณหภูมิต่ำสุดเจ้านี้วัดได้ ห้าจุดสี่ องศาเซลเซียส ที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนผ่านภาคเหนือในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยะฮื้อภาคเหนือของเฮามีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกเป็นบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังอันตรายจากสภาพอากาศดังกล่าวไว้ตัวเจ้า โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ใต้ที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่บ่แข็งแรง สำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระมัดระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ตัวเจ้า เรามาดูคาดหมายลักษณะอากาศแห่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้าเจ้า ที่ภาคเหนือตอนบน มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกเป็นบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ และเจียงไฮ้ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ส่วนภาคเหนือตอนล่าง มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสาวของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงเป็นบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตากและกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสเจ้า ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ที่ภาคเหนือของเฮามีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกเป็นบางแห่งเจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังอันตรายจากสภาพอากาศดังกล่าวไว้ตัวเจ้า สำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระมัดระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรในระยะนี้ไว้ตัวนะเจ้า และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเจ้า หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน